พระคำยามเช้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ สดุดี หนึ่งร้อยสิบหก อิสยาห์ สี่สิบห้า ข้อที่ สิบแปด ถึงจบ ยอห์น สิบห้า ข้อที่ สิบเจ็ด ถึงจบ ยอห์น สิบห้า ข้อที่ สิบเจ็ด สิ่งที่เราสั่งพวกท่านไว้ก็คือ จงรักกันและกัน สิบแปด ถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่าน ก็จงรู้ว่าโลกเกลียดชังเราก่อน สิบเก้า ถ้าพวกท่านเป็นของโลก โลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลก คือเราเลือกท่านออกจากโลก เพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังท่าน ยี่สิบ จงระลึกถึงคำที่เรากล่าวกับพวกท่านแล้วว่า บ่าวไม่ได้เป็นใหญ่กว่านาย ถ้าพวกเขาข่มเหงเรา เขาก็จะข่มเหงพวกท่านด้วย ถ้าเขาปฏิบัติตามคำของเรา พวกเขาก็จะปฏิบัติตามคำของพวกท่านด้วย ยี่สิบเอ็ด แต่เขาจะทำทุกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่าน เพราะนามของเรา เพราะเขาไม่รู้จักผู้ทรงใช้เรามา ยี่สิบสอง ถ้าเราไม่ได้มาสั่งสอนพวกเขา เขาก็คงจะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องบาปของเขา ยี่สิบสาม คนที่เกลียดชังเราก็เกลียดชังพระบิดาของเราด้วย ยี่สิบสี่ ถ้าในท่ามกลางพวกเขา เราไม่ได้ทำสิ่งซึ่งไม่มีคนอื่นทำเลย พวกเขาก็จะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นและเกลียดชังทั้งตัวเราและพระบิดาของเรา ยี่สิบห้า ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ของเขาที่ว่าเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ ยี่สิบหก แต่เมื่อองค์ผู้ช่วยเสด็จมา ซึ่งเป็นผู้ที่เราใช้จากพระบิดามาหาพวกท่าน คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งมาจากพระบิดานั้น พระองค์จะทรงเป็นพยานให้เรา ยี่สิบเจ็ด และพวกท่านก็จะเป็นพยานด้วย เพราะว่าท่านอยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้ว ประเด็นใคร่ครวญและคำถามพิจารณา ที่พระเยซูทรงบัญชาให้พวกสาวกรักซึ่งกันและกัน เพราะพระองค์จะจากโลกนี้ไปก่อนตะวันตกในวันถัดไป พระองค์ทรงทราบว่ามันง่ายขนาดไหนที่พวกสาวกจะโต้เถียงและแตกแยกกัน ดังนั้นพระเยซูตรัสสั่งสามครั้งในคืนสุดท้ายของพระองค์ให้พวกเขารักซึ่งกันและกัน พวกเราในสมัยนี้ก็ควรฟังคำสั่งของพระองค์ที่ตรัสสามครั้งในคืนสุดท้ายนั้นเช่นกัน นี่เป็นครั้งที่สามแล้วในค่ำนั้น ดู สิบสาม ข้อที่ สามสิบสี่ และ สิบห้า ข้อที่ สิบสอง ดังนั้นเราไม่ควรประหลาดใจที่โลกนี้จะเกลียดชังพวกสาวกของพระองค์ด้วย คำที่แปลว่าเกลียดชัง มิเซโอ มีความหมายเพิ่มเติมว่าดูหมิ่น หรือเหยียดหยาม เราไม่ควรประหลาดใจที่ซาตานเป็นเจ้าและผู้ครองโลกนี้ มันเกลียดชังพระเยซูคริสต์ สังคมที่อยู่ใต้การนำของมัน โลกนี้คือคอสมอส จึงจะเกลียดผู้ที่เป็นของพระคริสต์จนถึงทุกวันนี้ โลกก็เกลียดชังคนเหล่านั้นที่เป็นของพระคริสต์จริงๆ ทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน อย่าประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังพวกคริสเตียนเน้นหลักข้อเชื่อเดิมที่เชื่อพระคัมภีร์ อันที่จริงแล้วถ้าโลกนี้เป็นมิตรกับคริสเตียนแต่ปากมันก็เป็นสัญญาณว่ามีอะไรผิดปกติแล้ว เท่าที่เป็นไปได้นั้นคริสเตียนแต่ปากไม่ใช่คริสเตียนแท้ หรือเป็นคริสเตียนที่ทิ้งพระเจ้า โลกยอมรับคนของมันเอง ถ้าเราเป็นคนของโลก โลกก็จะรับเรา คำที่แปลว่ารักในที่นี้คือฟีเลโอ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นเพื่อน โลกย่อมเป็นมิตรกับคนของมันเอง แต่เพราะเราไม่ใช่ของโลกนี้ และพระคริสต์ได้ทรงเลือกเราออกจากโลกแล้ว โลกจึงเกลียดชังเรา พระเยซูกำลังไปถึงประเด็นสุดท้ายของคำเทศนาของพระองค์อ้างกลับไปยังสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนก่อนหน้านั้น ในเย็นวันนั้นตามที่บอกไว้ในยอห์น สิบสี่ ข้อที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก พระเยซูทรงเอ่ยอีกครั้งว่า เมื่อองค์ผู้ช่วยที่เราจะใช้มาจากพระบิดามาหาท่านทั้งหลายคือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ทรงมาจากพระบิดานั้นได้เสด็จมาแล้ว พระองค์นั้นจะทรงเป็นพยานถึงเรา ถึงแม้ว่าโลกจะเกลียดชังพระองค์และพวกเรา พระองค์ทรงเตือนใจพวกเขาว่าพระองค์จะทรงใช้องค์ผู้ช่วยมาในไม่ช้า คำนี้ไม่เพียงสื่อถึงผู้นำเสนอความแทนหรือทนายความเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงผู้ให้กำลังใจด้วย พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีมาถึงเราเป็นการส่วนตัว พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจประชากรของพระเจ้า ถ้าเราจะยอมให้พระองค์ทรงกระทำ นอกจากนี้พระองค์ไม่เพียงเป็นของพระบิดาเท่านั้น แต่ทรงมาจากพระบิดาด้วย พระองค์ทรงเป็นการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าภายในตัวเรา สำหรับคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แล้ว พระเจ้าทรงอยู่ห่างไกลพอๆกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ภายในใจเรา นอกจากนี้ยังมีพระราชกิจอันสูงส่งกว่านี้ของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีก พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งความจริง ความจริงมีตัวตนอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงถูกเรียกเช่นนั้นสี่ครั้ง ยอห์น สิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด และ สิบหก ข้อที่ สิบสาม และ หนึ่ง ยอห์น สี่ ข้อที่ เจ็ด รวมถึงตรงนี้ด้วย นอกจากนี้ส่วนหนึ่งของพระราชกิจของพระองค์คือการเป็นพยานถึงพระคริสต์ แน่นอนที่นี่หมายถึงพระราชกิจของพระองค์ในการฟ้องใจเมื่อพระวจนะของพระเจ้าถูกประกาศออกไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะใจคนบาปว่าถูกแล้วสิ่งที่เจ้าได้ยินอยู่นั้นเป็นความจริง เจ้าต้องกลับใจมาหาพระคริสต์ในการฟ้องใจหรือชักจูงให้เชื่อดังกล่าว พระวิญญาณก็ทรงเป็นพยานถึงพระคริสต์ในใจของมนุษย์ อย่างไรก็ตามพระราชกิจของพระองค์ในการฟ้องใจและในการเป็นพยานฝ่ายวิญญาณจะได้ผลก็ต่อเมื่อเราเป็นพยานด้วย เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐแก่คนบาปพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงกระทำกิจของพระองค์ เราเป็นแนวหน้าในการเป็นพยานเมื่อพระวจนะของพระเจ้าถูกนำเสนอต่อใจมนุษย์ ไม่ว่าจะโดยการเป็นพยานส่วนตัวหรือโดยการเทศนาในที่ประชุม พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงทำงานร่วมกับคำพยานของเราในการฟ้องใจโดยการเป็นพยานแบบเงียบๆต่อใจของคนบาป ในแบบเดียวกันกับกิจการหนึ่งข้อที่แปด พระเยซูตรัสล่วงหน้าว่าเหล่าสาวกของพระองค์จะเป็นพยานด้วย พวกเขาอยู่กับพระองค์มาตั้งแต่พระองค์ทรงเริ่มพระราชกิจ คำพยานของพวกเขาจะอยู่ในรูปของคำพูดเมื่อพวกเขาเป็นพยานส่วนตัวหรือเทศนา และจะอยู่ในรูปของคำเขียนด้วย เมื่อพวกเขาบางคนจะเขียนพระคัมภีร์ใหม่บางส่วนในเวลาต่อมาตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจ วลีที่ว่าจะเป็นพยาน แปลมาจากคำว่ามาทูเลโอ ซึ่งอยู่ในรูปแบบปัจจุบันกาลและประธานเป็นผู้กระทำ คำพูดนี้จึงแปลได้ว่าและพวกท่านทั้งหลายก็กำลังเป็นพยานด้วย เพราะพวกเขาสามารถเป็นพยานถึงพระเยซูได้ เพราะพวกเขาได้อยู่กับพระองค์มาตลอดการรับใช้บนโลกนี้ของพระองค์ พวกเขาได้เห็นและได้ยินสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำและตรัส พวกเขาจะเป็นพยานโดยอาศัยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำถาม ประโยคที่ว่าถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่าน ให้รู้ว่าโลกได้เกลียดชังเราก่อน ทำไมการติดตามพระเยซูจึงนำไปสู่การเผชิญกับการเกลียดชังจากโลก เราเคยมีประสบการณ์ที่ถูกต่อต้านหรือเข้าใจผิดเพราะความเชื่อของเราหรือไม่ และได้จัดการกับสถานการณ์นั้นอย่างไร เหตุใดผู้ที่เป็นของพระองค์นั้นไม่ใช่ของโลก เราเข้าใจว่าการไม่เป็นของโลกหมายถึงอะไร ในการดำเนินชีวิตของเราเราเห็นด้านใดบ้างที่เราถูกเรียกให้แตกต่างจากค่านิยมของโลก และเราพบความท้าทายใดบ้างในการใช้ชีวิตอย่างแตกต่างจากโลก และเราพึ่งพาพระเจ้าได้อย่างไรในการรักษาความชอบธรรมในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นพยานถึงพระเยซู และพระวิญญาณจะทรงนำให้เราทำภารกิจนี้ เราเคยรู้สึกถึงการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเป็นพยานหรือไม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราอย่างไรในพันธกิจนี้ และเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไรเมื่อเรารู้สึกไม่มั่นใจในการเป็นพยานถึงพระเยซู พระเยซูทรงสั่งให้เหล่าสาวกร่วมเป็นพยานถึงพระองค์ เรารู้ถึงการทรงเรียกนี้ในชีวิตของเราอย่างไร เราเห็นบทบาทของตัวเองในการเป็นพยานถึงพระเยซูในครอบครัว ชุมชน หรือสถานที่ทำงานอย่างไร มีโอกาสไหนในชีวิตที่เราได้เป็นพยานถึงพระเยซูอย่างเป็นธรรมชาติ และเรารู้สึกว่าคนที่ได้ยินนั้นเข้าใจหรือสัมผัสถึงความรักของพระองค์หรือไม่ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงเมตตาไม่ว่าคุณจะเจออยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ เอเมน